คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่วัดป่าอุดรเด้อครับผม ครับ เป็นที่น่าเสียดายนะพี่น้องเนาะเลขของปู่กะออกอยู่ไกลๆปู่นี่นะครับผม หวยบางหันกะก้อนนั้นๆก็ออกอยู่กระเบื้องปู่ครับผมเบอร์กระเบื้องปู่กับศูนย์หนึ่งสองนะพี่น้องเนาะครับผมก็นำมาออกอีกครับพี่น้องศูนย์สองอีกครับผม สำหรับแนวทางเลขนิมิตหรือว่า เลขความฝันปู่ก็น่าสนใจเด้อครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางอาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับผม ครับกะแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับ ไปตามต่อไปฟังเลขนิมิตปู่กันครับผม ปู่ครับลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่วัดป่าครับผม
อืม อ่าเจริญพรเจริญพร
ครับ ครับลูกหลานกลับมาอาตามต่อขอโชคขอลาภคือเก่าละปู่ครับผม
อืมอืมก็มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
ครับ มื้อนี้วันที่แปดครับปู่
เออใกล้มื้อใกล้เว้ย
ลูกก็สิลงคลิป ให้พี่น้องเอฟซีครับผม
ใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้วอีกที
ครับปู่ อัน ปู่คือว่าเลขอันเบอร์กระเบื้องอีกแล้วบ่ครับผม
เออ เพื่อกระเบี้ยงแม่น มันหันกับหอดก้อนก็เป็นเขาตัวโตด
อืม ครับ
บัดนี้ก็เขาบางนึงหันกับเขาเป็นตัวตรงเนาะมันนั่นเลขตัวเก่าเนาะมันมาออกตัวเก่าเนาะ
ครับ
มันก็หนึ่งหอดก้อนมันก็หนึ่ง ศูนย์สองมันก็เขาเป็นตัวโตดมันออกกันศูนย์หนึ่งสองเนาะ
ครับปู่
บัดนี้มันก็มัน หนึ่งศูนย์สองตรงๆเลยแล้วไม่ได้กลับเลยหรอกวันนี้
ครับ มัน
มันออกอยู่นี่ท่านเนาะ
มันออกไปแล้วนะปู่เนาะกับ
เนี่ยพูดจังนึงก็ที
สนใจแต่สองกับสามครับผมเสียดาย
เออพูดจังนึงก็ทีว่าอันนั้นแต่ว่าโค้งสุดท้ายอันมือยามมื้อเช้าปู่ก็
ครับ
มือนั่นก็เข้าเด้เพราะว่าปู่อัน ปู่ปู่มาให้อันหา หา สองศูนย์กับหกสองศูนย์เพราะว่าปู่ให้โยมสองคู่ปู่ยันว่ามันหลายตัวนะ
ครับ
พอปู่ปู่ก็เลยให้ตั้งแต่อันเจ็ดหกสองนะปู่ก็เลยว่าเจ็ดหกสองกับเจ็ด เก้าสองนะปู่ก็เลยเป็นตัวรองไว้ แต่ว่าบัด
เสียดายนะปู่
เออบัดกัน
ครับ
หกกับเก้ามันผลกอดข้อกันไม่ดีกว่านี้
ครับผม
อืมกับหัวกับหาง
เอาตามตัวปู่งวดวันที่สิบหก
เออ
มิถุนายนครับผม
เอาเอาหวดนี่ละบัดนี้ปูนิมิตฝันอยู่
ครับ
แต่ว่าเอาเลขกระเบื้องก็เนาะเพราะว่ากระเบื้องคือออกดีแท้ซะเนี่ย
ครับ แม่นอยู่ปู่
เออเลขกระเบื้องจดเอาเด้อ
ครับปู่
เลขกองกระเบื้องที่เรียกเอาไว้ข้างฝาบุญละบัดนี้ ปูก็เลยให้เพิ่นทาสีให้ก็เลยเอาออกข้างฝามานะเพราะว่าทาสีในห้องเอาพิงฝาไว้นะ
ครับผม
ปูเพิ่นมาปูว่าท่านแล้วซุ่มทางก็เลยเพิ่นเพิ่นค่ากินงานอยู่ทั้งอื่นอยู่
ครับ
เพิ่นก็เลยเห็นว่าท่านได้มาปูให้เขาเจ้ามาทาสีก่อนก็เลยได้ง่ายออกมาเพิ่นมาปีนทั้งนี้ขึ้นมันเป็น เห็นเจ็ดศูนย์สี่บัดนี้
โอ้เบอร์ อีกฝั่งหนึ่งบ่ปู่
เออว่าอยู่กล้องกระเบื้องบัดนี้
เจ็ดศูนย์สี่
มันจังว่าเป็นเพียงแปลกๆจังซี่มันสิบ่มาอีกบ่ซะเด้ผู้ว่านี่
ครับ
มันคือเข้าดีแต่เลขกล้องกระเบื้องนี่ซะนี่
<laughs> ครับผม
เออเพิ่นเพิ่นกันกับเข้าตัวตัวสามตัวพุ่นเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็มาเข้าศูนย์สองตรงๆเอารถวันนี้แม่โอ้ บัดนี้เพิ่นโจมออกมาให้มาปีนมาทางนี้บัดเป็น ศูนย์เจ็ดสี่บัดนี้เว้ยมันสิบ่มาอีกบ่ซั่นดอกผู้ว่าเนี่ย
ครับ
แต่ว่ามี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 สามคู่เด้อเพราะว่ามีศูนย์งวดนี้มีผู้ที่ไล่หมดมันมีศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็กับสามสี่แล้วก็กับสองสองมีสามคู่
ศูนย์เจ็ดสี่
เออ
แล้วตัวใดอีกครับปู่
ศูนย์เจ็ดสี่แล้วก็สองตัวก็เป็นสามสี่
สามสี่
เออกับสองสอง
สองสอง
อืมยังว่าโอ้เด็กงวดนี้สิว่ามาเป่าว่าว่าเป่ากับเบิ่นว่าซะนี่
ครับ
แต่ว่าบัดนี้ปู่นิมิตฝันบัดนี้ อันนี้กองกระเบื้องเนาะ
ครับ อันนี้กล้องกระเบื้องนะครับผม
เอออันนี้กองกระเบื้องเพราะว่ากันว่าเอากันมาตามเพราะว่างวดที่แรกปู่ก็บอกได้ว่าสร้างมาเจ็ดสิบสองกองมันก็เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็ออกสิบสองแม่วันนั้นก็เลย
เอ๊ะ ครับ
เออมันมันมีเป็นเหตุการณ์ที่ที่เขาอยู่กองกระเบื้อง ทั้งสองหวดเดียวนะเขาทั้งสองหวดเดียวนะ แต่ว่าหวดหวดสามนี่ฟังเบิ่งมาสิแม่นว่าเพิ่นปีนออกมาบัดนี้
ครับ เจ็ดศูนย์สี่
อืมเจ็ดศูนย์สี่ อันศูนย์ว่าแม่นศูนย์เจ็ดสี่
เอาศูนย์เจ็ดสี่ครับผม
เออครับสามสี่ครับสองสอง
สามสี่ สองสองนะปูเนาะ
เออมีสามคู่
ครับ
บัดนี้เป็นนิมิตฝันผู้บัดนี้
ครับปู
ผู้นิมิตฝันว่าอัน มีคู่ต่อจะต่อหวดละวันมันออกวันที่สิบหกเนาะ
ครับผม
วันนี้ปู่ก็เลยฝันต่อหวด วันนี้ย่ำขึ้นมากก็เลยฝันนั่นละขึ้นวันที่นั่นละวันที่สิบหกนั่นละ
ครับ
วันนี้ปู่ฝันว่าเพิ่นเป็นแม่ยิ่งเพิ่นเป็นคู่อยู่บ้านปู่หมดละ วันนี้ เพิ่นบอกว่าเตมือมาว่าซั่น อันเพิ่นเพิ่นก็เตมือมาก่อนเพิ่นหงายขึ้นนั่นนะ
ครับผม
เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นเลยบอกปู่ว่าเตมือมากบกันนะ
ครับ
เดมือมากบกัน บัดนี้แต่ว่าบอกเป็นตัวเรียกปู่ก็เลยว่าเอ๊ะมันเป็นปัญหาเนาะซั่นดอกเพราะว่าไปไหนถ้าต้องหวดนะ
ครับ เดมือมา
ก็เลยอืม
ตีจังไดล่ะปู่บาดนี้
ปู่ก็เลย
ตี
สิตีว่า มือกบกันนี่มันสิบ่เป็น หาหาบ่ซั่นนี่หาสี่นี่บ่ซั่นนี่
อ๋อเลขที่อยู่มือหานิ้วเนี่ยปู่เนาะหาหา
อืม เออ ปู่ก็เลยตีว่ากันมันคันมันตีเป็นสามตัวก็ สองเบี่ยงกันมันเอาสองทั้งสองเบี่ยงเลยเด้
ครับ
กบกันเพิ่นบอกว่าเดมากบกันว่าซั่นเอา คันคันว่านั่นเขาก็ต้องตีเป็นปู่ก็เลยตีออกมาไว้นี่ล่ะที่ว่าเป็นสองห้าสี่ กับห้าห้าสี่ตีเป็นสองคู่
ครับผม
อืมแต่ว่าคันจับสองตัวเขาก็จับเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายแต่ว่าผู้เคยเป็นฆราวาสเด้ตอนตอนในความฝันนั่นน่ะ
ครับผม
บ่บ่บ่เป็นพระเด้เป็นแบบคือเก่าเลยเป็นแบบคือหวดนั่นเลยนะ
ครับ
เป็นแบบคือหวดนั่นแหละหวดนั่นที่ฝันเห็นศพตายกันสองเนี่ยกันสองศพนั่นน่ะ
ครับปู่
เป็นเป็นคือกันเนอะตอนนั้นก็เข่าเด้เนาะ ออกมาจึงค่อยเป็นตีถือโอ้ยว่าอยู่วันนี้ก็คือกันอีกเด้ ตีตีเบิ้งเออไอ้ที่มันตีน้ำเบิ้งไอ้ที่มันตีเก่งอยู่เด้ผัว
ยังว่าอยู่ปู่
เออตีเก่งอยู่เด้ไอ้ที่ก็ตีเก่งหน่อยมันตีว่างเบิ้งเพราะว่ามือมันดีมือมากไงมากบอกว่ามือปูไปกบกันเออ
เดมือมาสองมือ ครับ
อืม นั่นแหละปูแต่ว่าคันมันตีเป็นสองตัวให้เอาจับออกหาซี่ซี่หาเด้อ
ครับผม
หาซี่ซี่หาแล้วก็แต่ว่ามือสองอันใส่กันก็เป็นสิบได้เด้ เป็นหนึ่งศูนย์ได้เด้นี่ก็เลยหนึ่งศูนย์มันสามารถออกมาได้วันต่อไปเพราะว่ามือสองกันใส่กันแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เออเอาตัวนี้ไว้นำเอาคู่นี้ไว้นำเพราะว่าเอาคู่หาซี่ซี่หาไว้นำแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ไว้นำ กันไว้นะ
ครับปู่
อาจจะเป็นหลายตัวอยู่แต่ว่าโค้งสุดท้ายผู้ว่าเทียได้เป็นตัวผู้กะทีเน้นให้ตัวเดียวคือเขาล่ะ
ครับ
ต้องมีอีกโค้งหนึ่งเด้อมี
ครับปู่
โค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเออ
มาสรุปอีกทีหนึ่งครับผม
ต้องต้องรอผู้ได้เป็นตัวอีกทีหนึ่ง
ปู่
อาจอาจจะมีคลิปหนึ่งนะ
อัน เป็นผู้ยิ่งมามาเดมือมาสองมือบ่ครับผม
เออเป็นเป็นคู่ เป็นเป็นคู่เป็นเดมือมาหาปูเป็นเดว่าเดมากบกันนะเป็นเดไงขึ้นมานะ
โอ้เป็นคู่ครับผม ครับ
เพิ่นได้บอกปูว่าเอามือมากบมือเพิ่นนะ มือมือไงใส่กันแหม่เพิ่นไงมา
ครับผม
ปูก็เอากบลงใส่มือกันเนอะเป็นสิบนิ้วนี่ล่ะทั้งสองข้างนี่ล่ะวันต่อไป
ครับ
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งตีเบิ่งซอยกันเนอะ
อืม พิจารณาเบิ่งครับผม
เออแต่ว่าเลขคักๆของเราวันต่อไปอันเอาตีได้ก็แม่นเลยล่ะ
ครับ
นั่นละสองตัวผู้ตีว่าคันว่ามัน อ่าสี่สี่ห้าก็เป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์วันต่อไป
ครับปู่
พอมันมือสองข้างมันก็เป็นตรงไปสิบอยู่แล้วแม่นว่าล่ะ
ครับ
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าตีกันไว้น้ำมันต่อไปเพราะว่า งวดนั้นเฮาตีกับปู่ก็บอก เอฟ ซี ตีซอยเด้งวดศพสองศพนอนเฮี้ยงกันแล้วก็อ่า งวดนั้นมันออกอย่างเนาะสี่ศูนย์บ่เหรอ
ครับ
สองศพแม่ได้ว่าอยู่ไหม
น่า น่าจะมีศูนย์นำนี่ล่ะปู่
ยก เอองวดนั้นแม่แม่นแม่นสี่ศูนย์บ่สี่ศูนย์กับห้าศูนย์นี่แหละ
ครับ
งวดนั้นมันต่อไปแม่นเลขคือกันเออเออเออ สี่ศูนย์ล่ะเพราะว่าผู้ตีห้าศูนย์ผู้ตีนั่นผู้เป็นห้างวดนั้น
ครับ
มันได้ออกตุยเตรียมหนึ่ง เอาตีว่าถือเออมันออกสี่ศูนย์แต่ว่ามันศูนย์สี่เนี่ยแหละแต่ว่าผู้ตีสร้างเจ้าของเป็นหาหรือว่าลบเป็นศูนย์จังสี่นะ
ครับปู่
งวดนั้นน่ะ
น่าจะมีศูนย์ครับ
จำจำบ่ได้เนาะ งวดนั้นจำบ่ได้
เอาลองเบิ่งเนาะปู่
แต่ว่างวดเออขึ้นขึ้นเบอร์ปูได้น้ำรถเพราะว่ามาเจงนี่ผู้ทำบุญปูก็ว่าท่านแล้วดอกยัง
ครับ
อ่ายังสิมีทางเหตุหลายอย่างอยู่
ครับปู่ครับผม
ออกจากออกจากภูกระเบื้องแล้วก็สิอาจจะเป็นศาลภูมิอยู่ข้างพระวัดนี่ล่ะ
ครับ
ปูอาจจะเฮ็ดเป็นบันไดลงไปแล้วก็เฮ็ดองค์พญานาคสององค์นะ
ครับผม
อืมผู้สิมีทางเฮ็ดอยู่กันแม่นนั่นค่ะจะมี
อัน
เอฟ ซี เพิ่นมีสูงมีหมาน้ำปูก็อยากเฮ็ดทำบุญหลวงปู่ก็โทรมาเบอร์ปู่ได้ปู่เอาซิมใส่แล้ว
ครับปู่
อืม
อันลูกลูกถามเลยปู่ อาอาอายุคู่เพิ่นอายุเท่าใดครับผม
เอ๊ะเพิ่นก่อนปู่เด้เพิ่นสิบ่
ปู่จำ
สิบ่เข้าหลักหกกว่าหรอบ่
อ๋อครับผม
โอ้ต้องหกกว่าแม่แต่ปู่ก็ ห้าเจ็ดห้าแปดแล้วแม่
ครับ
เพิ่นเพิ่นต้องหกกว่าวันเด้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นก่อนหลายปีอยู่
อืมครับผม
ต้องเป็นหกสิบกว่าเนาะ
ครับ เอาปู่ลูกก็จะรออีกอันโค้งสรุปปู่นะครับผม
เออหาเทียปู่ได้เป็นโตเนาะ
ครับ ครับปู่
เออหาเทียปู่ได้เป็นโตก็หาเทียเพิ่นมาย้ำให้เป็นโตว่าโตนี่แล้วว่าซั่นก็อาจจะมีอีกคลิปนึง
ครับ ครับปู่คลิปนี้ลูกก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้นะครับผม
อืมเอาพิจารณาเบิ่ง เออพิจารณาเบิ่ง เออเออเอาเอาเอาเจริญพรพิจารณาตีเบิ่งซอยกัน
ครับผม ครับขอบพระคุณปู่
เอฟ ซี ก็เลยเออเอาให้มีโชคมีหมันนำผู้สุขผู้สุขคนเห็นแล้วก็เลย
ครับ ครับกราบนมัสการครับผม
อาอาเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผมกับ ล่องอ่าพิจารณาเบื้องเลขอ่ากล้องกระเบื้องได้อครับพี่น้องเนาะเขาดีมากตอนเนี่ยครับผมปูกับอ่าให้เลขกระเบื้องมาพร้อมครับผมรวมไปถึงเลขนิมิตของปูกับฟังน้ำกันได้อครับผมตีไปซอยกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยลงเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสิบห้า ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ